ผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นสูตรสมการครบ สองตัวล่างเก่า ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นเก่าของงวดนู้นนะก่อนหน้านู้นนะแต่ว่าดิฉันไม่ได้ลงให้ในงวดที่ผ่านมา เพราะว่าเขาออกเบิ้ลงวดที่ผ่านมาออกล่างเจ็ดเจ็ดนะดิฉันบอกว่าเจ็ดมาสิบล่างและหน่วยล่างตัวเดียวดิฉันก็เลยไม่คำนวณให้แต่มีเพื่อนเอ่อ มีมีผู้ติดตามเขาคอมเมนต์มาว่าสูตรนี้เอาไปคำนวณแล้วยังคงเดินนะในงวดที่ผ่านมาอ่ะดิฉันก็เลยนำมาแสดงในงวดต่อไปซึ่งนั่นก็คือวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะแต่ก่อนอื่นเราจะคำนวณในงวดที่ผ่านมาก่อนโดยสูตรนี้เนี่ยเขาใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบนเท่ากับ x บวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง เก้าบวกเจ็ดนะคะก็เป็นสิบหกใส่หก เดี๋ยวนะ ใส่หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไปสอง สามและสามบวกสองได้ห้าดังนี้นะคะก็ออกล่างหก หนึ่งนะ บนเขาออกหก เก้า หกและหก หนึ่งดังนี้ในงวดที่ผ่านมาทีนี้ของงวดต่อไปดิฉันขออนุญาตคิดแบบไวๆเลยนะสำหรับสูตรสองตัวล่างเก่าเล่าใหม่ แต่ว่างวดที่แล้วไม่ได้คำนวณให้นะ อ่ะงวดที่แล้วเป็นสิบหกตุลาใช่ไหมอันนี้จะเป็นของวันที่หนึ่งตุลานะคะที่ลงไปคลิปวิดีโอเนี้ยสองตัวล่าง เก่าเนี่ยนะคะเป็นของสิบ หนึ่งตุลาแต่ว่าสิบหกตุลาเขาเข้าอยู่แต่ดิฉันไม่ได้คำนวณต่อเพราะว่าล่างออกเบิ้ลดังนั้นเนี่ย มีเพื่อน ที่ติดตามนะคนที่ติดตามเขาก็คอมเมนต์บอกว่าเอาสูตรเนี้ยมาคำนวณต่อนะก็เข้าอยู่เหมือนกันดังนั้นดิฉันก็จึงดึงสูตรนี้มาใช้ในงวดถัดไปในงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดังนี้นะคะ ก็คือใช้หลักร้อยนะบวกกับหลักสิบบนนะเท่ากับ x บวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนี่เช่นกันนะดังนั้นดิฉันจะไม่เขียนตรงนี้นะคุณก็แหงนดูข้างบนเอา หกบวกเก้าเป็นสิบห้าไม่มีตัวแปรบวกคงที่ใส่ห้า ห้าบวกสามได้แปดนะคะ แปดบวกสองก็เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองและสองบวกสองก็ได้สี่ก็จะได้ดังนี้อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการครบสองตัวล่างเก่าตั้งแต่หนึ่งตุลานะแต่ว่าสิบหกตุลาเนี่ยเขาเดินอยู่เจ็ดเจ็ดเพราะว่าเจ็ดมาตัวเดียวดิฉันว่ามันไม่สวยดิฉันก็เลยไม่ได้มาคำนวณต่อ แต่พองวดต่อไปเราจะใช้สูตรครบสองตัวล่าง เราก็ไม่ต้องคำนวณใหม่ เราก็ใช้สูตรของ หนึ่ง ตุลาคม นี่แหละหยิบยกมาคำนวณต่อในงวดถัดไป จะเป็นผลลัพธ์ดังนี้ ดังนั้นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟังในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ก็ บรรยากาศก็คงจะเริ่มหนาว อันนี้ดิฉันก็ได้กลิ่นไอของความหนาวเย็นมานิดนึง แต่ว่าปกติแล้วจะเป็นคนนอน จะเป็นคนนอนเย็นไง มันก็เลย ยังไม่ได้ใส่ เสื้อกันหนาวนะคะ อืม ก็ยังคงแบบพอดีอะนะ พอดีไม่ร้อนไม่หนาวแบบพอดีพอดีพอดีนะคะ เอ่อ ช่วงนี้นี่ ไม่รู้ว่าที่ไหนที่มีหมอกลงบ้างแล้วนะ ที่นี่ยังไม่หมอก หมอกยังไม่ลงนะคะ อ่า เดี๋ยวจะหาโอกาสขึ้นเขาสักนิดนึงก่อน อ่ะ แล้วก็ นู่นแหละปลายปี ถึงจะไปบ้านนะคะ ไปหลายที่นะคุณผู้ชม มีแต่การเดินทาง ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กันทั่วหน้า ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่แวะมา รับชมรับฟัง แล้วก็มาคอมเมนต์ติดตาม เราเหมือนเดิม ดิฉันไม่ได้ อยู่ ตรงนี้ นะ เพื่อลงคลิปเหมือนเมื่อก่อน ก็จะมาแบบประปราย ดังนั้นน่ะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ รอคอยสมการ ดิฉันก็ต้องประทานขออภัยด้วยนะ ยังไงก็ตาม เดี๋ยววันพรุ่งนี้ดิฉันจะพยายามลงให้ครบหมดนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ขอให้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ